กินเสร็จโรคไตค่ะ ไม่รู้รสชาติ หิวกินเฉยๆ
I'm going upstairs.
กูไล่ดาว
Watch the news.
Yeah, okay. ลิ้นมันไม่รู้รสชาติแต่กิน มันกำลังเริ่ม เป็นแรกๆไม่หิวข้าวเลย นี่กำลังหาย หิวข้าว กินเนี่ยมันได้กลิ่นขึ้นจมูกอยู่นะ แต่ว่าให้ดมเลย มันไม่ได้กลิ่น เป็นลองโควิด ไม่รีบรักษาไง เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็น ไม่ละนี่ ขมอยู่แต่ไม่ขมแรง ไปอยู่ในที่ที่อับ ที่คนพลุกพล่าน ครอบครัวเพื่อนเป็นหมด ได้วัคซีนหมู่ วัคซีนคุ้มกันหมู่ ใส่แบบเค็มเลยนะเนี่ย ไม่งั้นไม่ได้รสชาติ เป็นคราวที่แล้วอ่ะ อันนี้เนาะมันก็กินยาแล้วมันก็หายภายในวันหนึ่งเลยไง 10 วันเต็มๆ ขนาดใส่กระชายตั้งเยอะตั้งแยะนะ ไม่รู้รสชาติค่ะ แว่นก็ไม่ใส่แมสเลย เดินว่อน มันติดกันทั้งบ้านแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไง สะระแหน่ ซื้อกินเอา ตัวเองปลูกแล้วมันเป็นขนน่ะ คนอื่นปลูกไม่เป็นขน นั้นเป็นขน ไปส่งเอกสารผิดอีกแล้วเด้อบัดนี้ เพิ่งหาเจออันนั้นน่ะ เพิ่งหาอันนั้นเจอ อยู่ได้ตัวเองอยู่ ภาษีออสเตรเลียเพิ่งหาเจอ คุณขาไม่รู้จักเผ็ดเลย <laughs> บางคนก็บอกว่า 4 เดือนแล้วเขายังไม่ได้กินหรืออะไรเงี้ย มันดีอย่างหนึ่งคือ เข้าห้องน้ำไม่ต้องเหม็น <laughs> ขี้ตัวเอง ขมเนี่ยมันได้รสขมอยู่ แต่เค็มเปรี้ยวหวานเนี่ยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อะ เปรี้ยวเนี่ยโอเคอยู่ มันเรากินเยอะเดี๋ยวอันนี้ เป็นยาระบาย สามีเขาเป็นคนหัว เป็นคนรั้น ถ้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่เชื่อฟังใครเลยนะ ยาก็ไม่กิน บอกว่าโรคนี้มันหายเองไม่ได้ มันต้องกินยา ไม่กินก็แล้วแต่มึง ถ้ามึงแข็งแรงก็แล้วแต่มึง Yes. ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่า เป็นน้ำมูกครูบอกให้อยู่บ้าน You want to go up? I make fire up there.
คราวที่แล้วเป็นแล้วกินส้มตำไงมันก็หาย ทีนี้ขาดตู้นานไม่ได้ไปตู้ ไม่ได้ไปตลาด ว่าแล้วทุกครั้งที่ มะละกอขาดตู้นี่จะเป็นทันทีเลย แล้วที่สำคัญเวลามันจะเป็นอะไรนะ มันจะไม่หิวอะไรเลยไง ร่างกายมันต้องการอาหาร ถึงเป็นอะไรก็ต้องกิน ถึงไม่หิวก็ต้องกิน